สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูโปรแกรมไอตัวนี้ที่เพิ่งออกใหม่คือ Adobe Substance ทรี ดี Stager ผมเพิ่งลองใช้มาได้ประมาณ สอง วัน แล้วเพราะว่ามันโอเคมาก อันเนี้ยที่ผมใช้อยู่คือตัวฟรี สามสิบ วัน เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละส่วนกัน อันนี้ในส่วนดีไซน์กับ Render จะดูในส่วนดีไซน์ก่อน Render เอาไว้ที่หลัง ตรงนี้คือเป็นชุดโมเดล สามารถเอามาใช้ได้เลย อันนี้คือ Material ที่เขามีมาให้ ถ้าใครเป็นแบบสมาชิกรายเดือน จะสามารถโหลดมาเพิ่มได้ อันนี้คืออแสงบรรยากาศครับ อันนี้ Image เดี๋ยวไว้ที่หลัง อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูคือ อืม ตัวกล่องนม ถ้าใครใช้ใครใช้มายามาก่อนมันจะสะดวกมาก เพราะว่ามันใช้คีย์ลัดในการหมุน viewport เหมือนกัน กด Ultimate คลิกซ้ายคลิกขวาปุ่มกลาง เหมือนมายาเป๊ะ อันดับแรกผมจะลอง Material ก่อน เอาเป็น อ่า อันนี้ก็ได้ โอเค ในส่วนนี้เราสามารถปรับแสง ไม่ปรับแสงปรับพื้นผิว พื้นผิวได้ ในอย่างตัวโมเดลอีกอันหนึ่งที่จะให้ดูคือตัวที่เขามีมาให้นะถ้ากด W เหมือนมายาคือเป็น move กด E คือ rotate กด R คือ scale แต่นะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ได้ขยาย ตรงนี้ไม่ได้ขยาย ตรงนี้จะเป็นการลากเพื่อไปวางจุดใดจุดหนึ่ง แล้วข้อสำคัญของโปรแกรมนี้คือ ตรงนี้คือมันจะเป็นจุด snap หรือว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน อย่างเช่น ผมจะไว้ตรงนี้ มันจะขึ้นด้านข้าง จะไว้ตรงนี้ มันจะไม่ไปทับซ้อนกัน ยกเว้นว่าเราจะลากให้มันมาทับซ้อนกันเอง แล้วมันจะ snap กันได้ เดี๋ยวค่อยดูมันจะมีสีฟ้ามาขึ้นปุ๊บ อ่ะ อันนี้คือมัน snap กันแล้ว แม้กระทั่งว่าเราลากมาอีกแป๊บนึง มันจะ snap แปลว่าจุดขอบของมันอยู่ตรงกึ่งกลางของกล่องนมพอดี แต่ถ้าเรากดตัว V ตัว V คือเราจะได้ทั้ง move rotate แล้วก็ scale แต่ถ้าเวลาจะ scale กดชิปค้างไว้ มันจะเป็นแบบยังคงสัดส่วนเดิม แต่ที่อยากให้ดูคือตรงนี้ครับ ตรงส่วน Object เราสามารถปรับ bevel ได้ด้วย สักประมาณหนึ่ง ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็ปรับได้ นี่คือ ปรับไซส์ของเส้นที่ตรงตรงที่ bevel นี่เอาสิบ สมมุติถ้าหนึ่งมันก็จะเหลือเป็นขอบคมๆนี่ผมปรับสิบ ความสูงอันนี้ปรับได้หมดเลย radius ความสูง อันนี้ถ้าเหลือสี่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ผมปรับห้าสิบ โอเค ขยายใหญ่หน่อย สูงหน่อย จากนั้นผมจะเอากล่องนมมาตั้งไว้ตรงกลาง ปุ๊บ ปุ๊บ มันจะ snap เห็นสีฟ้าข้างใต้กล่องนมไหมครับ ที่มันเป็นรูปบวก ถ้านี้คือกึ่งกลาง กึ่งกลางเป๊ะละ แต่ถ้า ผมเลื่อน ปุ๊บ อ่ะ อันนี้เป็นกึ่งกลางแค่แนวเดียว หรือเป็นงี้ นี่ก็กึ่งกลางแค่แนวเดียว แต่ถ้าตรงกลางจริงจะเป็นรูปบวกตัดกัน จะมาดูในส่วนของ Material กันครับ อันเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ารู้สึกว่าสะดวกคือ ถ้าในไฟล์ เอ ไอ ของคุณ มีหลาย Artboard ต้องการอยากลองดูว่า ฟอนต์ไหนที่มันเข้ากัน หรือว่าจะเป็นฟอนต์เดียวกันทั้งหมด แต่เป็นคนละสี ก็ได้ ผมเซฟไว้แล้ว แล้วผมก็จะลากไฟล์มันเข้ามา ลากมาได้เลย ตรงๆนี้ลากวาง พัก โอเค สักพักมันจะขึ้น ตรงนี้ก็สามารถมูฟได้กดชิปด้วยนะครับ มันจะได้ตามสัดส่วนเดิม เปลี่ยนกล่องนมเป็นสีอื่นดีกว่า อืม สีขาวแล้วกันนะ เอ๊ะ ทำไมไม่ขาวล่ะ เอ๊ะ นี่ผมไม่เข้าใจทำไมมันไม่ขาว default อ๋อ จะแยกคนละ layer ด้วย สมมติเราลาก material มาใหม่ ระหว่าง material กับตัว ตัวภาพที่เรามาใส่ มันก็จะแยก layer กัน สักเท่าๆหน่อย ถ้าผมต้องการเปลี่ยน artboard ตรงนี้เป็นแบบ decal เปลี่ยน artboard กดตรงนี้ครับ image จากนั้นเลือกเป็น artboard สอง หรือสาม หรือสี่ เป็นสามตรงนี้ปรับหมุนได้ โอเค นี้ผมจะลากฉากนี้เข้ามา ดูง่ายมาก เนี่ยจะ snap อยู่ตรงกลาง มันจะรู้หมด เราจัดฉากปั๊บ จากนั้นเราสามารถมาเพิ่มกล้องได้ เราจะหมุน เวลาเราหมุนกดชิปปุ๊บ มันจะมา snap ให้มันอยู่ตรงระนาบที่ถูก นมนี้เหมือนไม่ได้อยู่ตรงกลาง โอเค จากนั้นกดเพิ่มกล้องครับ จะมีกล้องใหม่เข้ามา เราอาจจะตั้งชื่อกล้องก็ได้ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง ในส่วนของกล้อง ในส่วนของกล้องเราสามารถ มาปรับเล่นได้ครับ อันนี้ Depth of Field หน้าชัดหลังเบลอ กดปั๊บให้เบลอเยอะๆ โอเค แล้วกดเซต ให้ตรงนี้เป็นโฟกัส แต่นี้ที่เรายังเห็นมันไม่ค่อยเบลอเพราะว่า อ่า ฉากมันมีไม่ค่อยเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะปรับ ระยะเลนได้ ค่าเริ่มต้นอยู่ประมาณห้าสิบ โอเค ตรงนี้ ถ้าคอมใครแรงๆ ใช้นี้ได้เลยครับ มันจะทำให้เห็นฉากที่จริง ฉาก ก่อนจะ render หรือก็กดตั้งให้ render ด้วย จี พี ยู มันจะเร็วกว่า ของผมตอนนี้ใช้อยู่คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ค่อนข้างโอเค ปรับด้วยว่าจะให้มันขนาดไหน นี้ ใช้แค่ดามก็จะเร็วหน่อย แต่ก็ยังเห็นเป็นเม็ดๆเยอะเพราะมันเป็น sample แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะสัก medium จากนั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนะก็ปิดนี้ก่อน ผมจะใส่อ่า ตรงนี้ โอเค เห็นไหมครับ ภาพมันยังไม่ชัด สามารถมาปรับความละเอียดได้ สักประมาณ สี่พัน ก็ได้ ขนาดอาจจะสัก repeat ไปสักสาม โอเค ผ้าข้างหลัง ผ้าข้างหลัง อาจจะเอาเป็น เป็นเหมือนผ้าหนัง นี่ ใหญ่ไป นี่ความละเอียดเท่านี้พอเพราะเดี๋ยวเราต้อง repeat เยอะเอาสักสิบ สิบ สิบ โอเค ในส่วนของโมเดลนะครับ อืม มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ตรงนี้ ดูนะ ตรงที่ลูกศรชี้ ถ้ามันมีสัญลักษณ์นี้แปลว่าเราสามารถมาปรับแต่งมันได้ อ่ะ อย่างโซฟา อันนี้โซฟานี้ปรับแต่งไม่ได้ อันนี้ปรับแต่งได้ ปรับแต่งได้คือยังไง จะกลับไปที่คาเมล่าเดิมก่อน ปิดเลแท็ก ปรับแต่งได้คือ อ่ะ ลากมาวาง โบ๊ะ ใหญ่เลย กดสเกลลงมา อย่างหนึ่งที่เหมือนมายาคือกด F แล้วมันจะโฟกัสชิ้นนั้น ปรับแต่งได้จะต้องไปอยู่ตรงนี้นะครับ Object สามารถเลือกได้ว่า สไตล์แบบไหน แต่ก็จะมีมาให้ไม่เยอะมันแล้วแต่ ที่ศูนย์แบบหนึ่งแบบสอง ความกว้าง มันไม่ได้เป็นการยืดโมเดลทั้งหมดแต่เป็นการยืดโดยที่ให้คงความเป็นโซแบบโซฟาไว้ ข้างหลังยืด แบบของอาร์ม ของ ที่พักแขน ความสูงของที่พักแขน ความกว้าง ความสูงของขา ความกว้างใหญ่ของขา ปรับได้หมดครับ ถ้าไหนที่มันมี ที่มันมีสัญลักษณ์อันนี้ เหมือนมีออปชันปรับแต่งได้ โอเค นี่ผมจะลบออก ในส่วนด้านซ้ายมือเครื่องมือ คลิกขวาไป จะมีให้เลือกเยอะเลย อืม เดี๋ยวผมจะให้มาดูเรื่อง เรื่องการ เรื่องสีกันดีกว่า ตรงนี้ เราสามารถดูดสี เราดูดสี ผมจะดูดสีอันนี้ คลิกทีหนึ่ง คลิกปุ๊บ ตรงนี้จะเปลี่ยนมาแล้วว่า โอเค เราดูดสีนี้ ถ้าเราต้องการไปปล่อยสีนี้ที่ Object ไหน กด Shift มันจะขึ้นเป็นตัวดูดสี แต่แบบที่มันมีสีอยู่ครึ่งแท่ง ตรงจุดไหน แล้วก็คลิกกดลงไป กดลงไป อ่า โอเค ผมจะย้อนกลับ อ่า ถ้าอันนี้คือ Copy Material คือดูดสี Material ถ้าอันนี้จะเป็นดูดสีที่ไม่ใช่ Material อย่างเช่นว่าต้องการสี สีน้ำตาล ก็เป็นน้ำตาล สีขาว เห็นไหมครับ ผมดูตรง ตรงลายหินอ่อน มันจะไม่ขึ้นเป็นลายหินอ่อน แต่จะขึ้นเป็นสีของลายหินอ่อน ตรงจุดนั้นที่เรา เรากดดูดสีไป ส่วนอันนี้ อ่า นี่ข้ามไปก่อน ตรงนี้มากดเล่นได้หมด อันนี้ต้องการหมุนแค่ซ้ายขวา อันนี้ต้องการ orbit ก้มเงยขึ้นลง ส่วนของโมเดลมันมีอย่างหนึ่งที่ ที่ผมว่าเจ๋งมากคือ คือมันจะเป็นแบบเราสามารถจัดวางเหมือน มันดูเป็นธรรมชาติ โอ้โห เป็นกระป๋องแบบมีน้ำเกาะด้วย เราสามารถกดนี้นะครับ อ่า collision แล้วในส่วนนี้เราก็ต้องเปิด collision ไว้ พอเราเปิด collision snapping มันจะปิด collision คืออะไร ถ้าเราเลื่อนตรงนี้มันจะไปเกาะตาม เขาเรียกอะไรนะ ตามพื้นผิว โอเค แต่ถ้าเรากดเป็น collision เราคลิกที่ตัววัตถุตอนเลื่อนนะครับ นะ อันนี้ไม่ได้เป็น collision วัตถุนี้ก็ต้องเป็น collision ด้วย ปึ๊บ เห็นไหมครับ วัตถุนี้เป็น collision ปั๊บ แต่นี้จะทะลุได้เพราะนี้ยังไม่ได้กดเป็น collision เราต้องการมันละเอียดขนาดไหนก็เลือกนี้ครับ ท่านี้มันอาจจะคำนวณนานหน่อย เช่นนี้อ่ะ โดน ปุ๊บ เห็นไหม มันจะไม่ มันจะไม่ ไม่ทะลุ โอ้สำรวจยังไง เดี๋ยวผม snap ground ก่อน ปุ๊บ ลากไป ปุ๊บ ชน โอ้โอ้โอ้กด duplicate คือ Ctrl D แล้วผมก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ อ่า ปุ๊บ มันก็จะไปชนกัน โอเค วาง ประมาณนี้ โอเค ลบออกไปก่อน ปัญหาที่เวลาคนส่วนมากทำสต็อกจะเจอกันนะครับ คือเวลาจัดวางฉาก เช่นว่า โอเค นี่ช็อตหนึ่ง ผมจะเพิ่มโมเดล อันนี้ sphere เข้ามา จัดวาง แล้ว เราต้องคอยมา ทำให้มันอยู่บนพื้นพอดีพอดี แต่นี่คือสามารถลากวางได้เลย จัดไปก่อน ปุ๊บปุ๊บ มันก็จะ snap ให้เอง จากนั้น ค่อยมาย่อเอาก็ได้กดอย่าลืมกดชิปด้วยนะครับ อะไรแบบนี้ อ่ะ เราลองมาลอง <coughs> ลองมา render กัน สีสี เอาเป็น metal ดีกว่า ปั๊บ เป็น metal ผมจะดูดสี คลิกขวา เลือก อันนี้ สีต้องการ สีที่ต้องการจะดูด โอเค ขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่สีนี้คือเลือก material ที่ต้องการจะก๊อป จากนั้นกดชิป จิ้ม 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 อันนี้ทั้งหมดคือ material เดียวกันแล้ว เวลาเราปรับมันก็จะปรับไปทั้งหมด มันนี้ โอเค มันจะใช้โหมด render ถ้าเวลาเราจะ render ออกไปทำไง เลือกที่กล้องครับ ปุ๊บ เลือกที่กล้อง จากนั้น ตั้งค่า เราสามารถมาตั้งค่า ตั้งค่าขนาดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปที่ คำสั่ง render ตรงนี้คุณต้องการให้อยู่ประมาณไหน ถ้า medium sample จะมีแค่ ห้าร้อยสิบสอง high ก็ สองพันสี่สิบแปด ultra ก็จะไป หมื่นหนึ่ง ส่วนตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าช็อตไหน บางคนตั้งกล้องไว้ ห้าหก มุม แล้วก็ให้ render ทีเดียวเลย ห้าหก มุมทีเดียวเลย ไม่ใช่มาเลือกทีละกล้องทีละกล้อง นี่ตั้งชื่อไป test ศูนย์หนึ่ง เลือกว่า จะ เป็นไฟล์ไหน หรือจะเอาแค่ พี เอ็น จี อันนี้ผมเอา พี เอส ดี ครับ อันนี้ก็คือเราจะไปเก็บไว้ในไหน จากนั้นกด render ปั๊บ ปุ๊บ ผมยังไม่ได้สร้างแสงให้ดูเลย อ่า ปิด Ray Tracing Ray Tracing ปิดไป อืม นี่ครับ แสงแบบ ผมใช้สร้างแสงแบบ Area ขนาดตรงเนี้ย เราไม่สามารถ ถึงเราจะปรับไงมันก็ยังอยู่ขนาดเดิม แสงไม่ได้สว่างขึ้น ที่เราต้องปรับคือตรงนี้ ปรับไปร้อย ปรับไปร้อย โอเค เปิด Ray Tracing ก่อน แสงน่าจะไม่ถึง เราก็เพิ่มเข้าไป ปุ๊บ ชั้นหนึ่ง เพิ่มไปสัก สิบแปด สว่างไป ตรงส่วน environment เราก็อาจจะมาลดค่าแสงในนี้แทน บางคนต้องการให้ คีย์หลักมาจากที่ใดที่หนึ่ง โอเค แล้วก็แสงนี้จะสว่างไปเอาสักประมาณสิบ หก สิบเจ็ดดีกว่า โอเค จากนั้นกด Render ครับ การเซฟทำไหมโอเค เรียบร้อยครับ ทั้งหมดใช้เวลาไปประมาณ สาม นาทีเกือบ สี่ นาที ขนาดแค่ภาพ Full เอช ดี นะครับ แต่จริงๆที่มันนานเพราะมันที่ไปตั้ง Ultra ด้วยแหละ จริงแค่หายก็น่าจะโอเคละ แล้วอย่างหนึ่งในส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือ เราสามารถนำโมเดลที่เราปั้นจากที่อื่นเข้ามาได้ ด้วยการกดบวกเนี่ยนะ กดบวกครับ Import to scene ทรี ดี Model อ่า ปั๊บ โอเค เข้ามาแล้ว นี่ครับ สมมุติถ้าใครใช้แบบรายเดือนที่เสียแบบรายเดือน อันนี้คือของฟรีที่ ที่คุณจะได้ All Asset นี่คือทั้งหมด Material ที่จะได้ คือเอาไปใช้ได้ฟรีๆ ถ้าคุณเสียรายเดือนนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ฟรีสิ พวกนี้ดึงเอาไปใช้ได้เลย โหลดไปใช้ได้เลย ไม่ใช่แค่ Material อย่างเดียว โมเดล โมเดล นี่ Decal มีให้ใช้ เดือนหนึ่งจะตกประมาณ พันสี่ พันห้า ครับ ในวิดีโอนี้ก็สอนคร่าวๆประมาณเท่านี้ครับ เท่าที่ผมลองใช้มา สองวัน มันถือว่า ถือว่าสะดวกในระดับหนึ่งสำหรับใครที่มีภาพในหัวไว้แล้ว มี material ไว้แล้วว่าไอ้ตรงจุดนี้ต้องเป็นสีอะไร แล้วถ้าในนั้นมันมี material ให้จับลากวางใส่ แต่ขอแค่คลี่ ยู วี มาก่อน สมมุติถ้านำโมเดลมาจากที่อื่น เพราะโมเดลในนี้ที่เขามีมาให้น่าจะคลี่ ยู วี อยู่แล้ว เลยใช้ได้เลย ถ้ายังไงอย่าลืมแชร์แล้วก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ